ก่อนยังเช็ดให้กับธนบูรณ์ได้ โดนสารวัตรกดดันมาครับต้อง กลับมาที่กวินเอ้ากวินทำอะไรครับเนี่ย โอ้โห เตะผิดเหลี่ยมครับกวินทัพสัจจานันท์
เป็นไปได้ครับกวินทำสัจจานันท์เตะผิดเหลี่ยมครับแล้ว เป็นเหลี่ยมที่บอลเข้าประตูไปเลยครับ
โอ้โหราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของกวินธรรมสัจจานันท์ครับผู้รักษาประตูของการท่าเรือ
โอ้โดนกดดันครับกวินทำสัจจานันท์แล้ว
โอ้
สตีเฟนลองจิวยังต้องเข้ามาปลอบเลยครับ เนี่ยครับทั้งเดเลทั้งสตีเฟนลองจิวครับ
โอ้แต่ ต้องชื่นชมสปิริตของ นักเตะราชบุรีด้วยนะครับ